สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะครับเด้อ มาพ้อกันแล้วทางช่องคุณทำเกษตรสำหรับท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งนำนะครับเด้อเพื่อได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้นะพี่น้องเด้อมาส่งหญ้าพี่น้อง กับสาธิตไต่สูง มาส่งหญ้าเกษตรกรเพิ่นทางบ้านบ้านนั้นนึงบ้านเฮา
บ้านโพนงามจ้า
บ้านโพนงามเจ้าของฟาร์มเฮาชื่อว่าจังไดบัด
แม่แสงจ้ะ
แม่แสงคุณพ่อยังฮึ
คุณพ่อตายจ้ะ
พ่อตายเนาะ
จ้ะ
อยู่บ้านโพนงามตำบลหยังฮึ
ตำบลโพนงาม
ตำบลโพนงามอำเภออากาศ
จังหวัดสกลนคร
สกลนครเนาะพี่น้อง เพิ่นเลี้ยงงัวเฮาเลี้ยงโดนเราไปเลี้ยงงัวนี่
อันเพิ่งซื้อมาวังที่ยามฝนนั่นแหละจ้ะแม่นเบิดที่ซื้อมานี่ซื้อมาพร้อมกัน
โอ้ซื้อเพิ่งเลี้ยงเนาะเลี้ยงปีนี้เนาะ
จ้าเลี้ยงปีนี้จ้ะ
เลี้ยงใหม่พี่น้องมือใหม่
มือใหม่จ้ะ
มือใหม่หัดครับ กำลังหัดเลี้ยงพี่น้อง แต่ก่อนเฮาเฮ็ดหยังแต่ก่อน
เลี้ยงปลาจ้ะ
โอ้เลี้ยงปลาเป็นหลักปลาหยังเฮาเลี้ยงหึ เลี้ยงปลาเข็งบ่หรือปลาหยัง
ปลาดุกจ้ะ
โอ้เลี้ยงโดนเอาไปเลี้ยงปลา
เลี้ยงได้ 3-4 ปีเลี้ยงปลาอยู่นี่ตลอดจ้ะ
โอ้ปลาเนาะเดี๋ยวพี่น้องจังเบิ่งสวนจังเบิ่งอันสาปลาเพิ่นเบิ่งงัวซะก่อนพี่น้อง งัวอยู่นี่ซื้อมาทั้งเบิดชุดโตเนาะ
จ้า
นี่พี่น้อง
ลุกขึ้น
โอ้แม่นี่ก็งามลงทุนเท่าไหร่ทั้งเบิดเฮานี่
250,000จ้า
เป็นงัวนี่เนาะ250,000เนาะ
จ้า
นี่พี่น้องแต่มีแต่งัวแดงเด้พี่น้อง งัวแดงงัวงาม ตัวละสองอันซื้อมาทุนลงทุน250,000เฮาเลี้ยงจังไดแนวเลี้ยงเฮาปล่อยเลี้ยงบ่หรือเอาขังคอกไปแบบนี้
ปล่อยแน่จ้าปล่อยมื้อที่ยากที่ไปธุระก็คือขังคอกจ้า
โอ้ปกติเฮาก็ปล่อยเลี้ยงอยู่เนาะ
จ้า
มื้อใดเวียกก็มีเวียกก็ขังไว้เกี่ยวหญ้าให้กิน มีแต่งัวแดงพี่น้อง โอ้แต่ละแม่นี่ ไปได้มาจังได๋แม่แดงๆนี่สาสาสา
มัน
มันห่วงลูกเด้สา
จ้าอันนี้ลูกมันเบิ่งแม่เลยจ้า
นี่แม่นี่แม่นี่
แม่นั่นอยู่เอามาแต่อำนาจจ้ะ
โอ้สร้างทั้งเฟซอย่างเดียว
มีแต่เฟซเบิดจ้ะในนี้บ่มีไปซื้อตัวจริง
เขาพอเพิ่นก็นอนเบิ่งเฟซอย่างเดียวเนาะ
จ้า
บ่องไดคอกได้งามก็โทรหาเขาเจ้าโลด
จ้าโทรหาเจ้ามาส่งเอง
มาส่งฮอดบ้านเนาะได้มาจักหมื่นจักแสนละแม่นี่
55จ้ะ
55,000
แต่มีลูกเราได้ 4-5 เดือนแล้วจ้ะมีใบมีหลอด
สมทองในท้องคนนี้บ่รู้ออกลูกมาแล้ว
บ่อันสมอยู่ยังเป็นม่านจ้ะ มีใบมีหลอด
เพิ่นประกันให้บ่ล่ะว่าม่านอีหลี
ประกันจ้ะ
บ่แม่นว่าตัวว่าเอาแต่ใบกับหลอดให้แล้วลูก
ฟาร์มน้องโบจ้ะตัวนี้สั่งมาจากฟาร์มน้อง
จากฟาร์มเนาะ
จ้า
หันฟาร์มเขาจะประกันนี้ดอกเนาะ
จ้าฟาร์มน้องโบ
แม่นี่สูง104พุ่นนี่เนาะ
140
50,000
เกียรติ105
55,000
55บวกค่าส่งเอาไปนี่
เบ็ดเซ็ตเลยจ้ะ
เอามันก็พอซื้อตัวแล้วเนาะ
จ้านี่ท้องผสมแดงอลังการมาก
นี่พี่น้อง โอ้พอซื้ออยู่ได้55เนาะ
หู้พร้อมเสื่อง
ซื้อมาได้ 2-3 เดือนหรือ4 เดือนแล้วไป
3-4 เดือนแล้วจ้ะ
55แม่นี่ดีได้มั่งดีแม่นี่
แม่นี่มาแต่คำตะกร้าจ้า
เบิ่งเฟียดที่เก่า
เบิ่งเฟซจ้านี่มันมากับลูกมันนี่ 45จ้า
โอ้มา โอ้45อ้าวมันก็พอซื้อตัวเนาะ
จ้า
เนาะ
จ้า
ราคา45พี่น้อง อันแม่สาวนี่มาจากไหนแม่สาวเพิ่นนี่
ว่าสาวนี่มาแต่สว่างจ้ะ
สว่าง เท่าใดซื้อมา
35จ้า
เออเนาะ35มาอยู่เฮาได้2 เดือนกว่าแล้ว
2-3 เดือนแล้วจ้ะ
แต่ก่อนมันก็ยังน้อยกว่านี้เนาะ
จ้าแต่ก่อนยังน้อยกว่านี้
พอซื้อเข้ามา35
พอซื้อบ่
เฮาได้ใส่หัวอาหารบ่นี่วิธีเลี้ยงเฮานี่
ใส่อยู่จ้ะผสมแม่น้ำหัวอาหารข้นสั่งมาแต่กาฬสินธุ์จ้ะ
โอ้ผสมอาหารพร้อมเนาะอาหารข้น นี่อ่ะหัวอาหารมีหญ้าเนาะ
จ้า
พี่แม่หนึงพี่น้องพี่ฟังพี่
ยังเพิ่นสิไปซื้อกับข้าวให้เพิ่น
แม่ดำนี่แม่นี่ได้ไหมได้แม่นี่ โอ้
เจ้าเงินแล้ว
นี่พี่น้อง
จ้าจ้า
แม่ม่านได้ด้วยเนาะ
จ้าอันนี้ก็แม่ม่านเพิ่งนี่ที่ท่าคลอดมันที่หาทำว่าตอนแรกว่าจะขายอยู่จ้าตัวนี้มันนี่โดน
โอ้
มันสิคลอดแล้วจ้านี่
เบิ่งลูกซะก่อนเนาะ
จ้าพริกแดงผสมพริกแดงนมมันจากจางละ
ออกนมออกนมแล้วพี่น้อง
นี่ก็มีใบมีหลอดผสมพริกแดงมาจ้ะ
นม ซื้อมาหลายปานใดแม่นี่
45จ้ะ
ราคา 40 45มาจากกาฬสินธุ์เฟสที่เก่า
กาฬสินธุ์จ้ะนี่ จ้ามาแต่กาฬสินธุ์
มาแต่เฟสเนาะคือกันเนาะ
จ้า
แต่ว่าคืออยากซื้อเขามาอีกบ่หรือพอแล้ว
พอแล้วจ้าเพราะว่าเลี้ยงบ่ไหวจ้า
บ่ ไหวเนาะมันเพิ่งเลี้ยงปลาเนาะ
จ้ามันมีสองผัวเมียนึงนะจ้ะบ่มีลูกก็คนเดียวนึงจ้ะ มันบ่มีผู้มาซอย
ซ้ำนี่เนาะ
จ้า
ถ้ามีฟางมีแต่เก็บฟางไว้ก็ได้ใครอยู่
จ้าเพิ่งเอ็ดนี่จ้ะกำลังเอ็ดยังบ่แล้วนี่ฮะ
นี่พี่น้องเพิ่นมีห่านฟางอยู่ เลี้ยงซ้ำนี่พอดีหันเลี้ยงหลายกำลังบ่ถึงมันสิจ่อยเนาะ
จ้า
มาพี่อีกแม่นึงพี่น้องมาเบิ่งพี่ไปแม่นึงพี่
ไปซะ
แม่นี่ได้มานำยายจูเนาะ
จ้า
แม่นี่ผมไปถ่ายคลิปพี่น้องเพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นซั่น
จ้า
เพิ่นเบิ่งคลิปเพิ่นก็เลยไปซื้อมาตอนนั้นมันเป็นม่านอยู่ม่านทอง ซื้อมา75เนาะ
จ้า
ราคา75มาออกลูกเป็นตัวผู้
ออกลูกเป็นตัวผู้หันงามแม่ไผไม่เห็นก็ว่างาม
ออกลูกแล้วพี่น้องพูดลูกเพิ่นพี่น้องลูกเพิ่นงามๆพุ่นทั้งพุ่น
จ้า
ลูกเป็นตัวผู้ ก็ยังให้ได้สมอีกเนาะลูกเขาแต่ได้2 เดือน
อาจจะได้2 เดือนเต็มมื้อนี้จ้ะ
แต่ว่าก็หลายตัวแล้วพอแล้วเนาะพอเลี้ยงแล้วเนาะ
จ้า
นี่พี่น้อง
แต่นี่ก็ยังจะขายออกอยู่เพราะว่ามันนั่นเพราะว่ามันหลายตัวนะจ้ะมันบ่ไหวมันสองผัวเมียหนึ่ง
บ่ไหวเนาะ จักหน่อยเขาเจ้าเกี่ยวเขามันก็ง่ายแล้วเนาะ
จ้า
ช่วงนี้ราคางัวก็ถูกจะเขาขายมัน
จ้าแม่นแม่น
ให้มันขายให้มันนั่นราคามันขยับจักหน่อยจังขาย
จ้าแม่น
เลี้ยงงัวแล้วยังมีเลี้ยงปลาเนาะแต่เลี้ยงปลาเลี้ยงแต่มาก่อนอยู่แล้วเนาะ
เลี้ยงมาก่อน3 ปีแล้วจ้ะเพราะว่าเพิ่ง
นี่พี่น้อง แต่ก่อนเพิ่นเลี้ยงปลาพี่น้องเพิ่นเรียกว่ามาเลี้ยงงัวเสียน้ำอีกราคามันได้เพิ่มกันเพิ่นว่า
ได้แล้ว
นี่พี่น้อง
คำดูเนาะ
สาปลาเพิ่น
จ้าป่า
หลักๆเขาเลี้ยงปลาหยังบ้านนี่
ปลาเค็งปลาดุกจ้ะ
ปลาเข็งปลาดุกพี่น้อง
ปลาเค็งพี่
เดี๋ยวปลาดุกเอาหัวอาหาร
ปลาซีพี่พี่น้อง โอ้น้ำเขาเอามาใส่มาเติมสาเขานี่
หม่องที่อัน
โอ้ฮะ
ลงไปตั้ง
มวย
ทางใต้มันมีสาใหญ่เนาะ
ทางใต้จะมีสาของเจ้าของอันนั้นสาของตาแล้วมันจะมีคลอง
มวย
โอ้น้ำมันนี่บ่ขาดเนาะ
สาธารณะ จ้าน้ำบ่ได้ขาดจ้ะ
โอ้เหมาะพี่น้อง
มวย
นี่พี่น้องสาเพิ่น เลี้ยงปลา
เดียน บ้านนี้มันเบิ่ง
เพิ่น
เนาะ
เพิ่นถูกขายแล้ว
ตัวนี้หันขายเบิดแล้วจ้ะกำลังสิเอาน้ำมาเสิร์ฟมื้อนี้แล้วสิเอาพันธุ์มาลงใหม่
อันนี้ เขาสูบแล้วเนาะ พี่น้อง หลักๆก็คือปลาดุก
จ้าปลาดุกปลาเข็งจ้า
กับปลาเข็งเนาะ นี่พี่น้อง
ผู้เรา
พูดอ่ะ พี่น้องมาที่กินคนพูดละ พูดอ่ะ แต่ละบ่อเนี่ยเขาลงทุนเท่าไหร่
มันคำนวณบ่ได้จ้ะเพราะว่าแต่ละบ่อมันคำนวณเท่ากันแสน
โอ้รวมเป็นชุดแล้วเนาะชุดใหญ่เนาะ
จ้าแสนปลายจ้า
โอ้ลงทุนแต่ละเทียนี่แสน
140,000 150,000 140,000 150,000จ้ะ
บาทเฮาไปขายเด้ผลกำไรมันเด้บัดนี้
ได้ทุก
ก็ได้อยู่จ้ะ200,000
โอ้ก็ได้เครื่องตัวเครื่องอยู่เนาะ ได้เครื่องตัวเครื่องอยู่
เดี๋ยวดิหัวอาหารมาจากแห้งแต่ตัวนั้นก็เพิ่งลงใหม่ตัวนั้นก็ปลาดุกหลายตัวนั้น
นี่เนาะพี่น้อง
ปลาดุกมันหา
พื้นที่บ่หลายเด้พี่น้องพื้นที่หน่อยๆแต่ว่ามีแต่เป็นประโยชน์เบิด เนาะ ลองมองนะเขาเจ้ามีสาเป็น10เป็นหน่วยเนาะ20หน่วยเนาะแต่ว่าหันบ่มีปลาเลี้ยงแหม
ปลาดุก
อันนี้เพิ่นเลี้ยงปลาเข็งที่ข้างกระดูกเนาะ
แต่หัวอาหารแพงก็จ้ะเดี๋ยวนี้510 บาท
สอบหนึงเนาะ
จ้า
ปลาดุก
เกลือมือละกระสอบ
โอ้มือละสอบ
ถามเย็นเนาะ ลึก
จักเดือนมันจังได้ขายบัดนี้
สอง
2 เดือนจ้าปลาดุก
โอ้ปลาดุก2 เดือน
ปลาเค็งนี่คือ2 เดือนนี่เพิ่งลงใหม่
นี่พี่หนุ่มปลาดุกหน่อยเนาะ
คุณอ่ะ
เกี่ยวหัวอาหารอย่างเดียว
จ้าหัวอาหารอย่างเดียว
ได้เนาะ
มันในตลาดเฮาเด้บาทนี่
ลงคลองถมจะไม่มีค่ามารับแต่ปกติบ่ค่อยขายแม่ค้ามิจะขายเองจ้า
โอ้ เฮาไปนั่งคล้องถมเนาะ
จ้านั่งคลองถม
มือนึงนี่ขายเบิดมือแล้วจัก
กะได้อยู่ 3,000 คันบางแรงนะจ้า
โอ้
3,500
เนาะเออคือ
เนาะ บ่แม่นว่าเฮาไปส่งเขาเนาะคือเฮาไปขายตลาดอย่างเดียว
จ้า
คำดูเนี่ย
แต่แถวนี้มันมีตลาดของผมตลอดเนาะ
มีจ้ะอยู่บ้านนี่ก็มีแล้วก็อยู่บ้านใกล้ๆที่บ้านเขาแป้งนั่น
โอ้ไปขายคู่มือ
มันจะมีเป็นอันมันจะมีวันอังคารวันศุกร์วันใดก็แล้วแต่ไปแล้วก็ไปขายใน้บ้านแล้วก็แถวบ้านเต่าดอนถ้อยนะจ้ะ
โอ โอ้เฮาเล่นเล่ขายแถวนี้เนาะ
จ้าลูกค้าหลายอยู่
แต่ว่าเฮาก็คือของเฮานี่ บ่ล้น
บ่จ้ะ
มีแต่ขาด
บ่รู้
จ้ามีแต่ขาดมีแต่บ่ทันจ้ะ
โอ้มีแต่บ่ทันเนาะโอ้ลางคนว่าเลี้ยงแล้วจักสิไปขายไสจังซี่แหม
บางคนสิว่าแต่สั้นแต่ของพวกหนูบ่ได้จ้ะมันมีตลาดมีลูกค้าหลายแล้ว
เนาะส่วนมากเนาะ โอ้เฮามีตลาดรองรับอยู่เนาะ นี่พี่น้อง ขนาดพื้นที่จักไรมองสาเฮานี่ พื้นที่เฮานี่
เพราะว่าไล่ป่ายได้อยู่
ไรเนาะ
จ้า
เออ
โอ้ลังมองเขาเจ้ามีสาหน่วยละไรอะไรเป็น10หน่วยนี่แต่ว่าเลี้ยงแล้วใจไปขายไสน่ะนะ มันตั้งโจทย์ไว้แบบนี้แหละมันเลยเลี้ยงบ่ได้ อันนั้นเทิงนี่เป็นปลาเข็งบ่
นี่ปลาเค็งจ้ะเพราะว่าปลาเค็งมันยังว่าสิเอาพันธุ์มาลงนี่เลยจ้ะ
โอ้
อาสิ
นี่พี่น้องปลาเข็ง ฟังนี่ปลาเข็ง นี่พี่น้อง
คุณอ่ะ
นี่พี่น้อง
มันกินอิ่มแล้วมื้อเช้ามันบ่ค่อยมา
เนาะ
มันอิ่มแล้วเนาะ
เขาขายโลจะได้ปลาเข็งนี่
โลละ100จ้ะ
คุณอ่ะ
โอ้โลละ100เนาะ
มันยังบ่ใหญ่ปานใดมันกินอิ่มมื้อเช้าเพิ่นเกลือหลายแล้วมันบ่ค่อยมา
เนาะบ่เป็นหยัง ปลาเข็งโลละ100ปลาดุกเดโลเท่าไหร่
ปกติ 80จ้ะ
80 บาท
โอ้80เอาไปมื้อแรงแรงนึงไปเป็น10โล20โลพุ่นเนาะ ต่อแรงเนาะ มื้อละ 3,000นี่บ่มื้อละ3,000นี่สบายเลยเนาะ
ไปหลาย
ได้
จ้ะถ้ามีของผมน่ะ 3,000 4,000 ก็ได้
โอ้เด้อพี่น้องเด้อนี่
ได้เนาะ
ผู้ใดมีที่ว่างๆแถวใดมันอย่าว่าจะขายอันเลี้ยงแล้วสิไปขายไสเนาะ
มีที่ว่างก็มีน้ำเปลี่ยนจ้ะเพราะว่านี่ต้องใส่น้ำเปลี่ยนตลอด
โอ้
เออ มันเอาได้
ต้องเปลี่ยนน้ำเนาะ
จ้าคือแบบนี้เอามาเซอร์แล้วเดียวเอาพันป่ามาลงน้ำมันเขียวแล้วก็เปลี่ยนออกใส่ให้หน้าที่ปลูกหญ้านั่นแหละ
โอ
เอ้อ
เขาเปลี่ยนต่อรอบหรือมันเขียวเราเปลี่ยนเลย
มันถ้าป่าบ่กินหัวอาหารก็คือเปลี่ยน
โอ้ต้องเปลี่ยนเนาะมันว่ามาขังแช่ไว้ตลอดเนาะ
เยอะเนาะ
จ้า
มันเน่าเนาะน้ำ
โอ้สาเฮามันระบายได้บ่หรือสูบออก
สูบออกจ้า
สูบออกพี่น้อง นี่พี่น้อง
นี่หันลงปลาหลายอยู่ดิ
ขาดเยอะ
นี่พี่น้อง
เพราะว่าเลี้ยงมาได้3 ปี 4 ปี
เลี้ยงอันปลาแล้วพี่น้องเพิ่นก็ว่ามันก็ได้รายได้ดีอยู่ดอกแต่เพิ่นก็เอางัวมาเสริมพี่น้อง
ได้นะ
เพิ่นเบิ่งเฟซเบิ่งไลน์เนาะเห็นหมู่เลี้ยงก็อยากเลี้ยงนำหมู่เนาะ
จ้าเลี้ยงปลากับเบิ่งเฟซคือกันเด้อจ้า
บ่ ศึกษานำเฟซนำไลน์เนาะ
จ้า
เขาเจ้าก็ให้ความรู้ไว้อยู่ ก็พอได้ประโยชน์ย้อนอยู่ เลี้ยงจักสองผัวเมีย
สองผัวเมียจ้ะ
ลูกจักคนเหรอเฮา
ลูกคนเดียวจ้า
ลูกไปเรียนหนังสือ
จ้าอยู่ร้อยเอ็ดเดี๋ยวนี้จ้ะ
โอ้เพิ่นเป็นตำรวจทหารบ่หรือจังได
โอ้
อันไม่ยิ่งจ้ะลูกสาว
โอ้เป็น ลูกสาวผู้เดียว
จ้าลูกสาวผู้เดียว
ยังเรียน
เนาะ
อยู่บ่ครับ
นี่พี่น้อง แต่ว่าบ่เป็นโรคเป็นภัยเนาะป่าเฮาเนาะ
บ่จ้า
เขามียาใส่บ่ในน้ำหรือ
มันเป็นเนาะ
บ่มีจ้ะ
โอ้แค่เปลี่ยนแต่น้ำ
จ้า
สอนเอาแล้ว
เนาะ
ถ้ามันอยาก
เนาะ
ขายก็สอนเอา
สะอาดแล้วก็บ่ขิวบ่เหม็น
น้ำมันต้องเน้นๆความสะอาดของน้ำเนาะ
จ้า
โอ้มันก็เสียมันพอเพียงแล้วมันเกินเพียงพอไปเลยพี่น้อง
เออ
<laughs> เฮานอนอยู่กับนี่เลยเนาะ
จ้านอนอยู่นี่อยู่ในบ้านบ่มีคนนอนเลยจ้ะ
โอ้ เฮียนเฮ็ดที่มาซื่อมีไผอยู่มาอยู่พี่เหลือนี่หม่องหาอยู่หากินพี่เนาะ
จ้า
โอ้
จ้า
เนาะ
ก็ไม่
นี่พี่น้อง
อยู่เนาะ
พื้นที่บ่หลายพี่น้อง
เพื่อนได้ถิ่มเว้นกิจการอยู่บ้านก็ลงเครื่องซักผ้า
แต่ว่า เฮ็ดได้ประโยชน์
เฮ็ดเครื่องซักผ้าหยอดเหรียญในบ้านก็ได้จ้ะบ่มีคนเฝ้า
โอ้เอาไว้เขาหยอดเหรียญเอาโลดเนาะ
จ้า
โอ้มีแต่รายได้ตัวนี้เนาะ
หัว
มีแต่รายได้แต่บ่มีเงินจ้ะเงินออกหลาย
<laughs> เออส่งลูกสาวเรียน
จ้าลูกสาว
เรียนหมอบ่
บ่จ้ะเรียนจบแล้วจ้ะเดี๋ยวนี้หัน 24 ปีจ้ะ
โอ้จบเลยเนาะ ได้ทำงานแล้ว
ทำงานจ้ะ
โอ้ยมีแต่เอาก็เอาช่วงนี้เนาะน้องสาวเนาะ
โอ้ ได้เฮ็ดงานก็สบาย
จักหน่อยก็ขายงัวขายปลาขายงัวบ่เนี่ย พี่น้อง ก็มีความสุขอยู่แบบนี้เนาะ ดีกว่าไปดิ้นรนอย่างอื่นเนาะ
จ้า
โอ้ยก็สร้างมาเนาะ
เนาะพี่น้องอยู่แนวนี้ก็สำบายอยู่ทำไร่นำนา เด้อพี่น้องเด้อพา มื้อนี้มาส่งหญ้าเพิ่นพี่น้องแฟนคลับทั้งพี่ละทั้งบ้านนั่นโพนงาม ตำบลโพนงามอำเภออันอากาศจังหวัดสกลนครพี่น้อง
ตัวมันนี่
บริพาพี่น้องมาเยี่ยมชมมันกิจการเพิ่นพี่น้อง
นี่ปลาที่เอาขึ้นพักในอ่างก็มีอยู่นะจ้ะปลายังบ่
กิจการเพิ่น เอามาพักไว้ก่อน
พักอ่างไว้ก่อนจ้ะ
โอ้นี่พี่น้อง นี่
นี่ปลา
โอ้ พักอ่างไว้เนาะ โอ
ย่างปลาเข็ง้จ้ะในนี้เพราะว่า
ปลาเข็ง
ปลาเข็งมันบ่ตัวใหญ่มันตัวใหญ่บ่ทันจ้ะเพราะว่ามันบ่ทันลูกค้าค่ะ
โอ้เนาะ ครับนี่เนาะบ้านลูกค้าเนาะ
จ้า
ถ้าแม่นสมมติว่ามีลูกค้าอยากได้ปลานี่มีเบอร์โทรติดต่อบ่
ก็มีจ้า
เบอร์ใดบอกพี่น้องเขาแน่
อัน เดี๋ยวนะจ้ะมันมีป้ายอยู่ข้างหน้านะจ๊ะแม่แสงปลาเข็งใหญ่นะจ๊ะ
โอ้มีป้ายอยู่เนาะจัง โอ้มีป้ายโคป้ายปลาเข็งใหญ่อยู่เนาะ
จ้า
ให้พี่น้องผู้ใดต้องการเป็นการเป็นงานเนาะ หรือได้จะได้ปลาดุกพี่น้องก็มีปลาเข็งก็มี แต่เพิ่นว่ามันหาบ่อยากทันลูกค้าเพิ่นว่าเดี๋ยวพี่น้องไปเอาเบอร์โทรเพิ่น เบอร์โทรอยู่ไกลบ่นี่ ถ้าเข้าเพิ่นเนาะ ทางเข้าพี่น้องเดี๋ยวจะสิขึ้นเบอร์โทรเพิ่นให้เด้อพี่น้องเด้อ นะครับผู้ใดสนใจอยากติดต่อมาเบิ่งป่าถ้าผู้ใดเบิ่งคลิปนี่ว่า เขามาเบิ่งคลิปแล้วว่ามันเพิ่นเลี้ยงแต่งัวเด้พี่น้อง เพิ่นอันเลี้ยงปลานิ่นโอ้แม่น <laughs> เลี้ยงปลาดุก ปลาดุกแล้วก็ ปลาเข็งใหญ่เนาะนี่พี่น้อง
จ้า
แม่หยังล่ะซื้อนี่
แม่แสงจ้า
โอ้แม่แสงปลาเข็งใหญ่พี่น้อง เบอร์โทรติดต่อเด้อพี่น้องเด้อมี2เบอร์ 096 90 903 055 53ตัวพี่น้อง และอีกเบอร์หนึ่ง 098 592 7403ผู้ใดต้องการพี่น้องผู้ใดต้องการจะได้ปลาเข็งใหญ่หรือว่าปลาดุกเป็นการเป็นงานจัดการจัดงานได้อพี่น้องเด้อ โทรมาหาพี่น้องมาสั่งไปส่งถึงที่เนาะหันสั่งหลายเนาะ
จ้าแต่มันบ่ค่อยทันลูกค้าดอกจ้าแถวบ้านแม่ค้ามาเอากันลังเทื่อกันยังบ่มีให้เขา
โอ้ โอ้นั่นเทียก็หันผู้ใดต้องการจะได้ต้องโทรมาก่อนเนาะ
จ้า
โทรมาสอบถามมันก่อนว่าป่ามีบ่อยากสั่งจัก ตันหนึ่งนี่พอได้บ่จังซี่เนาะ
จ้า
ต้องโทรมาก่อน หันมาโลดอาจสิบ่ได้เนาะมันอาจมัน
บ่ได้จ้ะเพราะว่าเดี๋ยวนี้อันวนแต่น้ำงัวส่วนมาก
โอ้เพิ่นเฮ็ดน้ำงัวพี่น้องเพิ่นได้งัวมาเพิ่นยังเฮองัวอยู่เพิ่นว่างัวเพิ่นนี่โตงามเพิ่นยังเฮองัวอยู่
เป็นยังคืองัวอยู่
บ่มีเวลาเฮ็ดน้ำป่าเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดสนใจจังติดต่อมาพี่น้อง มื้อนี้ก็พามาพี่น้องข้างบ้าน FC ทั้งพี่ละ ทางบ้านโพนงามพี่น้องพาสาธิตมาส่งหญ้าเพิ่น ก็พามาเบิ่งกิจการเพิ่น กาสำหรับคลิปนี้มื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก็ได้ครับเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่ก็สำหรับคลิปนี้มื้อนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ขอบคุณหลายๆสวัสดีครับ